เริ่มต้นนะคะ เราจะเริ่มจากการ apply oil นะคะ เอฟราด
ไปต้องมาอยู่ข้างนี้ป่ะ ถูกป่ะ
วันนี้จะเป็นการนวดนะคะ หินร้อนนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า hot stone massage หินที่เราใช้เนี่ยนะคะ จะเป็นหินที่เรียกว่า color stone เป็นหินที่มีสีนะคะ แล้วก็มีค่าความแข็งที่สามารถจะมาเจียระไนขึ้นรูปร่างได้ หินที่เราเอามาใช้เรียนและสอนตรงนี้นะคะ จะเป็นรูปร่างทรงเมาส์นะคะ อันนี้คือรูปร่างของทรงเมาส์ ก่อนเอามาใช้ นอกจากจะล้างแล้วคุณต้องเอามาทำให้อุ่นและร้อนนะคะ ด้วยการใช้ผ้าห่มไฟฟ้านะคะ หินตัวนี้นะคะมีสีฟ้าเราเรียกตัวนี้ว่าลาพิสลาซูลีค่ะ เวลาที่เราจับนะคะ การวางหินนะคะ เราจะใช้ด้านหนานูนนะคะ ในการนวด แล้วเราจะจับด้านแบน เวลาจับเนี่ย เราจะใช้ฝ่ามือเรากุมลักษณะแบบนี้ แล้วก็วางที่ผิวนะคะ หินร้อนจัดมาก เวลาสไลด์ลงครั้งแรกต้องลงเร็วๆ สไลด์จังหวะเร็วๆ ลงไปที่บริเวณผิวของลูกค้านะคะ สีฟ้าจะช่วยปรับความสมดุล สีฟ้าเป็นสีของศิลปินนะคะ อ่าพอเรากระจายความร้อนไปนะคะ ที่บริเวณหลังนะคะ จนหินเริ่มอุ่นและคลายตัวแล้วนะคะ เราจะใช้เทคนิคการนวดเน้นนะคะ โดยการใช้สองมือโอบขึ้นไปนะคะ เป็นเทคนิคการใช้หินนะคะ โดยมีน้ำหนักของหินเนี่ยลงไปและหน้าไปตามแนวของกล้ามเนื้อ รีดขึ้นแล้วก็ลงค่ะนะคะ ขึ้นหนักลงเบานะคะ